ปูนา ปูนาอยู่ในน้ำ โอ้ ตัวใหญ่แฮงเลย กบเฒ่าพี่น้อง กบเฒ่า กบเฒ่า FF <laughs> นี่ ป้า อันล้างก่อน ระวังหลุด
แล้ว
ปินเอาล้างมันลงด้วย <laughs> ป้า กบเฒ่าเด้อ
มานอยู่พี่น้อง
มานอยู่เด้อ โอ้ กบเฒ่าตัวเดียว พอแจ่ว บ่ใส่กันอยู่ ถืกอยู่บ่ เฮ้ย หลังที่สองถืกนะพี่น้อง ใส่ เบิ่งไกลๆ ดู มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ให้จัมโบ้เอาออกก่อน
นั่นเด้อ
เอาออกมาก่อน ย่อให้ FC เบิ่งดู ปลดก่อน
FC เด้อ นี่มันกินละ
นี่มากับพาน
เอาจังเอาขี้กระเดือนใส่เด้อ
ถืกปลาตัวนี้นะ ย่อเกิน ปลา ปลาปากเด้อพี่น้อง ปลาปาก ใส่เบ็ดปลาตัวนี้
เขาสิใส่อยู่
ได้ปลาปากอ่ะ ต่อด้วยหลังนี้เนาะพี่น้อง ถือ เมื่อจะให้ FC เบิ่ง นี่ โอ้ ตัวใหญ่เติบ เต็มอกมือ นี่เนาะ พอดีแจ่ว ใส่ของ พี่น้อง หลังนี้งูกินกบ มันแน่ บ่สูง เบิ่งดู อ่ะ อย่าจิตมาทางกันได้ อ่ะ แบะให้ FC เบิ่งดู แม่พี่น้องมันกินกบ อ่ะ ใส่ของ หนึ่งปลา เห็นปลา ได้อยู่ มาเบิ่งดู ใช่ ล้างก่อน ระวังมันไป ปลาปาก งมเอาได้พี่น้อง ใส่ของ
เบิด
สบายดี
มันตื่นป่านเห็นบ่
สบายดีพี่น้อง ทักทายสวัสดีฮอบเดิกเด้อ หลังจากที่ว่าพักผ่อนเนาะแฮงแล้ว นั่งกินถั่วดินเนาะพี่น้อง อาหารแห้งเฮาก็มีครบเนาะ ทั้งมีอันนี้มากับอ้าย เพิ่นมานำหลังเนาะ เพิ่นใส่มา นั่งกินถั่วดินแกะจนอันนี้พี่น้อง ใกล้สิเดิกแล้ว เพิ่นสิพาไปยามเบ็ดกบเนาะ
เปลือกมันหลายกว่าในถุงแล้วของมัน
มันเน่า
หิวข้าว
หิวข้าว หิวข้าว ยังบ่ทันมีไผกินข้าว
แค่ไม่นาน แค่นั้นแล้วก็หน่อยเอา
เขามากันที่โคตรตอนนั้นแล้ว
อย่าลืม
มันเศร้าจ้ะ
จะได้หลายอยู่ ไอ้นวลจะไปพูดอันขี้กันเดือน
เยอะ ขุดบ่อนของย่างเยอะ ขุดบ่ฮอดผู้ละ 20 บาทเลย นับเบิ่ง
มันหลายบ่
เยอะ มาสี่โต มาสี่ห้าโต
ฮะ เอาไปอะ
เอาไปโค้ง เบิ่งเขาโค้งถึง
หาขุดแท้เดิน
ตัวเรือเอาตัวมันหุงนะ
มาขุดแท้เดิน
ฮะ
แล้วตัวงับไข่มาถึงนี้ได้
เออ ไปพี่น้อง มานบ่มานกลับไปลุ้นนำกันเนาะ ซุเพิ่นว่าถ้ามันบ่มานน่ะ ยามเที่ยวเดียว คันมันมานยามสองเที่ยวเนาะ ซุเพิ่นว่า <laughs> งานหิวข้าว อาหารแห้งก็พกมันหลายอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาไปยามมื้อซะก่อน บัดหิวแฮงจั่งเฮ็ดกินอีกเนาะ อันนี้กินถั่วดิน ถั่วดินต้ม <laughs> เปลือกหลายกว่า ได้ไว้นวล ไป กลับไปป้าเฮาแล้วลูก
ดังไฟ
พร้อมแล้วเด้อพี่น้อง ไปไปบัดนี้ มากับทีมงานสายล่า ทีมงานนี่แม่นมักหาอยู่หากินที่สุดเนาะพี่น้อง มีเวลาว่างบ่ได้ สุพรรณมักพาสะแหล่ออกล่าตลอดเนาะ มื้ออื่นจะโบก
400
กลับค่ายแล้วเนาะ
โอ้ กระติกนี่มันบ่มีหู
เป็นแนวใด
นี่คู่อันนี้
เอาคู่เด้ไอ้นวล โอ้ สิเอาหลายปานใด
เฮ้ย สิเปลี่ยนถังไปเลยนะ
พร้อมแล้วเด้อ
โอ้ ถังใหญ่น่ะนะ
ลุย นักล่าโตจิ๋วเฮาก็บ่ยอมเมือเด้อพี่น้อง มีแต่อ้ายเพิ่นเมือก่อนเนาะ เพิ่นอยากอยู่ใส่นำ สงสัยเคยมานำเลย เห็นได้แล้วม่วนเด้พี่น้อง มันม่วนแล้วบ่อยากเมือ อยากอยู่นำ อยู่ท่งนานี่ม่วนเด้พี่น้อง คันเฮาอยู่หลายคนนี่แฮงม่วนเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ท่งไฮ่ท่งนา กินข้าวสามัคคีม่วนพี่น้องเอ้ย
ได้ดอก ต้มมือก็บ่ได้ เพราะผมของเจ้า
เนาะ
อยู่ในบ่อนสน
ผักบงในหนองบ่ไอ้นวล ไป เตรียมอุปกรณ์เฮาสิไปยามเที่ยวทำอิดเนาะพี่น้อง ถ้าจุบนว่ามันได้มันมานกะยามสองเที่ยวเนาะ คันมันบ่มานกะคือสิเที่ยวเดียว จุบนว่าสิหาเบิ่งปลาเมือนำ ไปเด้อพี่น้อง ไปลุ้นนำกัน สิมานอยู่บ่ มานบ่มานกะไปนำกันเนาะพี่น้อง มาให้มันส่วงในหัวใจเฮา ไม่น่ากะปูกิน กะปูกินพี่น้อง เบ็ดแรกมันกะปูกิน นี่กินน้ำมือจัมโบ้ดึกถิ่มแล้ว
เก็บน้ำมัน
ใส่ขี้กันเดือนยังอยู่บ่
ยังอยู่
ไป ไปต่อ
เปลี่ยนก่อน
เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนแล้วอยู่เป็น
บ๊อบบี้กับหลานไปข้างพุ้นเนาะพี่น้อง ส่วนไอ้นวลเพิ่นกำลังเตรียมอุปกรณ์เพิ่นเนาะ เพิ่นสิหาปลาไปนำเลย หลังแรกบ่ได้เนาะพี่น้อง กะปูกินมัน ไปหลังต่อไปอีก มาเด้อไอ้นวลเด้อ ไปปลาแล้วเด้อ <laughs> ไปเนาะพี่น้อง ลุย ได้บ่ได้กะมานำกัน มาให้มันส่วงในหัวใจเนาะพี่น้อง ไปจ้ะ ฮ้อนเลยไอ้นวลเอ้ย เอ้า คือฝนสิตกนี่ ตอนไปนอนนี่เถียงน่ะ เอ้า เอ้า บ่ใส่กันอยู่ ถืกอยู่บ่ เฮ้ย หลังที่สองถืกเด้อพี่น้อง ใส่ เบิ่งใกล้ๆดู มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ให้จัมโบ้เอาออกก่อน
นั่นเด้อ
เอาออกมาก่อน ย่อให้ FC เบิ่งดู ปลดก่อน
FC เด้อ นี่มันสิละ
นี่มากับพาน
เอาต้องเอาขี้กระเดือนใส่เด้อ
เปลี่ยนขี้กระเดือนใหม่บ่
เอาใส่ เปลี่ยนนะ บ่เปลี่ยนบ่ได้
มันบ่กินบ่ ป้า นี่พี่น้อง เอาใส่ของก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปเนาะ คำมาในนี่แม่นยามสองเที่ยวเด้อจ้า นี่เที่ยวแรกเนาะ มันมานเด้อพี่น้อง มาแล้วตัวหนึ่ง ส่วนอ้ายเฮาไปข้างนั้นเนาะเพิ่นถือแหลมหาแทงปลาพร้อม
เราต้องกวดขึ้นเนาะพี่น้อง
ต้องกวดวางมัน
บ่ให้มันถือกินข้าวมัน
ให้มัน ต้องกวดบ่ให้มันถือกินข้าวจำบ่วะ
ส่วนขี้เดือนขี้ปากมันเท่ากับ หาพรทิพย์
ไป
เพราะมันจิกลับมากินคือเก่า กินก่อน
ไปต่อ ไปต่อไปต่อ
เยอะไปกิน คือว่าใช้จะใช้ใช่ป่ะ
บัวจือบอลใส่เบสแต่พี่น้องมันหลายเฮาหลง
มันก็เริ่มไก่
ตัวใส่ทางกลางบ่แม่นบ่บ่ ตัวใส่ทางกลางคัน
ไอ้นี่เล่นดิ
ไอ้นี่ล่ะ
เบ็ดมือถือ
บ่ถือบ่ บ่ถือไปต่อ
พวกสายเนี่ยคือ
ยามกลางค่ำกลางคืนมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเสียงกบเสียงเขียดฮ้องเนาะพี่น้อง ฟังไปนำกัน หลังนี้ก็บ่ถืกเด้อพี่น้อง
กิน
ถืกอยู่บ่หลังน่ะ
บ่
บ่ถืกอีกเนาะหลังนั้นก็
กระปูบ่กิน
โอ้ถ้าใส่บ่อนมีน้ำมันมีกระปูขึ้นกินบ่วะ มันข้าวเราก็ เปลี่ยนขี้คันเดือนใหม่เนาะ
แม่นดีกับปูที่เห็นแหละตัวกระปูถือดูแหละ
เอาเพีย
จับกระปูที่
ให้กันถือเอานี่บ่ ขี้คันเดือนเด้อพี่น้องนี่ ใส่ไม้กวดไม้เนาะมันข้าวเหลือขี้คันเดือนบ่บ่
บ่กระปูมันมักเป็นแคทเห็นเป็นเป็นยังไงมัน
มันไก่น้ำมันมีกับปู ว่างหนีบมือ
โอ้ย
จับกระปูดื้อกินพี่น้องมันกินขี้คันเดือนฮะ หลังนั้นก็บ่ถืออีกเด้อน่ะ
พวกคนปูนี่
ไผ่สะแหลบ่หุงคักเนาะ หลังนี้ก็บ่ถืออีก
อันนี้บ่ถือ บ่ถือที่หลอกว่ะ มันคือใส่แบบไหน
หลังนี้ก็บ่ถือ
มาเลย เดี๋ยวไปจับ
บ่ถือกันร้อนมา เอ้า
แบบไหม
มันกินมาจ้ะใส่ไม้เปลี่ยนขี้คันเดือน
มันออกเว้ย
ใส่ไม้มันร้อนเนาะพี่น้อง ป้าข่อยนวลใส่ไก่เลยเนาะทางหน้าลุงแหล่พุ่น
โอ้จะหอดปู
<laughs>
ใส่
พี่ไก่
ไม่ได้
ขนาดเฮายังว่าไก่ละ
กันใส่บ่มันเลือดมัน
จาก ลงบอนไซน้ำก็มีนะพี่น้องเข้ามาได้ลงแล้วมันอยากลงเลย ให้จัมโบ้ย่างน้ำก่อนว่าแสลนย่างน้ำล้างเพิ่น นั่นมันสิลงกันเกี่ยวไปงูมา ถือขี้กันเดือนให้เพิ่น แน่กระปูอะพี่น้อง ปูนาปูนาอยู่ในน้ำ ซ่า
นี่คือป่า
ถือป้าตัวนี้นะย่อเกิน
ป่าป่า
ป้าปลาปากเด้อพี่น้อง ปลาปาก
ใส่เบ็ดป่า
ใส่เบ็ดปลาตัวนี้
เขาดูสิใส่อยู่อันนั้น
ได้ปลาปากอะเอาขี้คันเดือน
ที่เดือนนั้นใส่
บัดขึ้นเที่ยงค่ะจังไปโซ่ผลงานบาดเดียวเนาะ เอาสิให้เบิ่งบาดเดียวพี่น้อง ตอนนี้เผายามเพราะว่าเบ็ดหลายหลังเนาะหาเบ็ดไปก่อน <laughs> เบิ่งมันก็หน้าเมือนพี่น้องสะเหลใส่เกิบ จัมโบ้เองปลดเกิบหยังสะเหลถือขี้คันเดือนให้ ไป ไปก่อนตัวนะ พานี่แล้วต้องพากันพาไป
ปลาคอ
สิปลดเกิบ <laughs> สะเหลนะปลดเกิบพี่น้องเลย ไป เพราะมันเป็นแบบห้องน้อยก็จะดำ ซ้ายเนาะ บ่ได้เหยียบเขาเด้อพี่น้องเด้อ เหยียบปากเด้อ
ครับต้องคุยกัน
ใส่ก็จะวานพุ้ยแล้วค่ะ น้ำมันเป็นน้ำค่ำได้ไห้นี่มันกัดตีนนะ โอ้โอ้ภาพกระซันนี่เด้อพี่น้องบ่จักสิแนมเบิ่งข้างหน้า แบบข้างหน้าเป็นตะปุดตะปิดเป็นแบบก้อนขี้ไถ
เป็นอย่างตั้งเดี๋ยวก็ได้
อ่ะ
โอ้หอยกิน
หอยกินบ่อันนั้นน่ะ
พอนี่
<laughs> เอามาเบิ่งดู
เอา หอยน่ะเอาไปหอย
มักหอยกินพี่น้องอ่ะบ่เอากระถินแล้วสั่นก็เอาขึ้นมาจีในบ่ในบอนก็ขาวเห็นบ่หอยน่ะ
เก็บไปกินก็
เก็บขึ้นมาจีแล้ว เออ มันลมสไลด์ไล่ขึ้นมาทางเทิงเนาะ
น่าจะเรียก
อ่ะ ขี้คันเดือ
คือเกือบเนี่ย
มา มา พี่น้องขึ้นโพนได้มันลม สมบูรณ์เลยให้สไลด์ขึ้นมาพี่ที่เกิดให้เพิ่น มีหอยได้ให้นี่ จัมโบ้ยังใส่ขี้คันเดืออยู่เนาะ ต่อด้วยล้างนี้เนาะพี่น้องถือ เมื่อแสน FC เบิ่ง นี่
เต็ม
อู้ตัวใหญ่เติบเต็มอกมือ นี่เนาะ พอดีเจล ใส่ของ เดี๋ยวไปขึ้นเทิงเตียงสิโชว์ผลงานให้เบิ่งเด้อพี่น้อง พอเท้าอีคิวได้อยู่ทางนั้น แสงไผ่กับร้านทรายเพิ่น จิรอพี่น้อง จิรอ จิรอเป็นพอจินนายบาสิตายจินนายตายก่อน <laughs> ก็จะว่า ป้าพี่น้อง หลังนี้งูกินกบ มันแน่
โอเค
บ่สูงมันเนาะอย่าจิตมาหังกันได้ งูป่า
ไหนดู
เออมันหนีให้มันหนีอู้ตัวใหญ่แฮงเลยพี่น้อง
มันกินกบซะ
ป้ากินกบห่าว ถือใช่ได้บ่เอาออกปนมาให้ FC เบิ่งดู
ตายแล้ว
ตัวบักใหญ่นึงพี่น้อง
งูหับตายพี่น้อง
อ่ะแบะให้ FC เบิ่งดู แม่พี่น้องมันกินกบ อ่ะใส่ของ
คือดูหลังถึงแน่นอน
ตัวใหญ่แห้งเลย เอามือตบมือปี งูป่าบ่
งูเหลือม
งูเหลือม
คิ้วกันโอ้
คิ้วบ่งู กินบ่ได้บ่
ใช่ไหมเคย
เห็นเพียงก็สิกินเบิด FC ว่ะส่วนเลยเห็นเพียงก็สิกินเบิดเนาะ
อันนี้จะกิน
แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตบ้านๆเฮาหาอยู่หากินตามท้องไร่ท้องนาตามป่าตามดงเนาะ เฮาบ่หาก็บ่ได้กินเด้พี่น้อง ไปต่อ
ใช่เป็นแบบว่า
หลังนี้บ่ถือบ่
ถือว่า หลุดป่ะ
มันหลุดขี้คันเดือนเห็นแต่ครึ่งเดียว กระปูกัดไว้จักบ่
บ่กูใส่สัก
ใช่ไหม
โอ้สิดาที่งูกินตัวน้ำงาม
ตัวใหญ่นะบ่กบน่ะ กบตัวใหญ่ตัวนี้นะงูกินพี่น้อง มันเกี่ยวคักๆนะโยนหกเขินแนมอยู่ตามป่ากกผักกระเดียง หาขี้คันเดือนใส่ มาเบิ่งผลงาน ไปขึ้นเทิงเที่ยงเนาะพี่น้อง ให้แต่ละคนมาโชว์ผลงานเนาะ
สิเบิดละเพชรเบ็ดห้าม
สิเบิดละ ให้ถ้าไปเบิ่งเบ็ดของบ๊อบของไอ้นวล
เวลาอยู่
เบ็ดจักหลัง
เจ้ารักหนึ่งอยู่
เบ็ดจักหลังรวมเบิด
ยังว่าเบิดยังบ่ แต่ไม่กินละ
ฮอดบ่30หลัง
โอ้แล้ว
เบ็ด30หลังพี่น้องสิเบิดละอย่ามาหลายหลังเนาะบางหลังก็บ่ถือ แต่ว่ากบ2-3ตนก็พอแจวอยู่ได้พี่น้องมันตัวใหญ่เนาะ เกี่ยวขึ้นมาหาเบ็ดหลังเก่าเฮางูมันมาอีกแล้วพี่น้องมึงแน่ ป้านี่มันมาไปอีกแล้วงูตัวใหญ่แฮงนี่บ่ มันสิงูมาถาจอบกินกบเฮา นี่บ่นั่น เห็นอยู่บ่ ไปแล้ว
พี่
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกหลายแฮง ไปแล้ว
โอ้ผม
ปลาดุก
เนี่ยอยู่พ่อวันนี้
น้ำเลิกๆนะบ่
ไปแล้วน้ำเลิกพวกนี้มีแหลม
พี่ตัวนึงมาข้างพี่บ่ปลาเบี้ยเนี่ย ปลาเบี้ยเนี่ยไปแล้ว
โอ้โห อ๋อปลาดุกเวียตัวใหญ่น่ะ
แหลมอยู่นะไอ้นวลพูด
แหลมมันเยอะไอ้นวล
น้ำเลิกโพดนี่งุ่มบ่ได้ดอกเนี่ยน้ำเลิกๆนะ มันใสเดี๋ยวพี่น้องน้ำเห็นในกล่องคือสิบ่เห็นดอกในกล่องซะแล้วเพราะมันเป็นมุมไกลเนาะ
เขาบอกเอาแหลมมามันได้ป่ะ
มันมีน้ำเหยเนาะมันเนี่ยน้ำมันลาย
อันนี้เลยกันหิว
คือตาย
แม่นเพีย
โยนถือไปถือมาไปแล้ว
ตายไป
ย่อให้เบิ่งแหน่
มันกลืนเลยบ่เบี้ย ถึงนกเข้า
ใส่เบ็ด
<laughs> ถึกลูกเขาใช่ไหมถึกลูกเขาเบิ่งดู
ถึงนกเข้า
คือถึงนี่แท้
กบตัวน่ะ
หนึ่งในล้านหาอยากเติมถึงใส่เบ็ดถึงนก
พี่กบอยู่พี่
เนี่ยมันเกิดจากขี้กันเดือน พออีคิวกับมานอยู่ได้
นี่ มันอยู่ทำนี่
มานอยู่กับซ้ำนี่แหละพี่น้องบ้านเฮาใส่เบ็ดกบได้นกเขามักแน่นอนก็ไปนำไป
ใส่เบ็ดกบถึงนก
ใส่เบ็ดกบถึกนกเขาหาเนี่ย มันลงมากินขี้กันเดือนแล้วพี่น้อง
เลี้ยงขั้นหน้าแล้วเหมือนกันเนาะ
ใส่แสงไฟแล้วอยู่ใส่
คันนี้บอกกันมา เบ็ดคันนี้หลังนี้ โอ้หลังอยู่จ่ายถึงเจอ
ว้าย โดนๆเพาะเทื่อถึกแล้วเอาขึ้นมา พอเท้าอีคิวเพิ่นใส่
มันตายไปยักอันนี้
ไก่ๆแถวเที่ยงนะเพราะว่าร้านหน่อยย่านเพิ่นเมื่อยเนาะ เพิ่นมักไปนำ
ตายแน่
ซุมแสลมาไกลเติบละ
ไอ้นวล
กกตาลเห็นบ่พี่น้อง
ไอ้นวล ถืออยู่บ่
กกตาล
แหละ
บอกบ๊อบมันคือมานแท้
บ๊อบใส่เบ็ดถึงฮอนุเข้า
ใส่เพชรได้หอดนกเขาของบ๊อบน่ะ
ใส่เบ็ดได้ฮอนุเข้าเฮ้ย
เพิ่นย่อมาเบิ่งหัวอยู่แอกๆอยู่ โดนๆเทื่อพี่น้องเอ้ยจัง
เราสามารถเนี่ยจะไม่ใส่แค่นี้เลย
คนใส่กันหลายเนาะก็เจ้า ใส่บอล มันได้มันมีหลายนะก็เจ้าใส่แล้ว มันอยู่
บ่
บ่ซื้อจักโต
อืม
ทางนี้กบบ่หลายนวล หมกบ๊อบมันได้ได้ทางมันแต่ว่าคนใส่เบิดแล้วแถวน่ะ
เยอะคนใส่บ่ได้ขอจังบ่ได้ใส่
เหยียบห้อยตีนกันสิเหยียบห้อยตีนกันหัวหน้าบอลของบ๊อบน่ะ
ตอนนั้นแล้วได้กบ
ได้กบ4โตสิก่อน
นี่บ่ได้อีกตัว
เจ้านะ บ่อลีบ่หน่อย
ดีแหละ
ทางนี้มันบ่มีเนาะมันบ่ค่อยมีเนาะ
ย่านแม่นแล้ว
มันอยู่นู่นโพดบ่เจ้าว่า มันอยู่นู่นโพดบ่ถือทั้งแหลมพุ่นได้พี่น้องเอ้ยหาป่าพร้อมอุปกรณ์ มึงนะ
เสียละ
บ๊อบได้นกเข้าของบ๊อบ ใส่เบ็ดได้นกเข้า งมปลา เห็นปลา ได้อยู่ มาเบิ่งดู
ละก่อน
ใช่ ล้างก่อนระวังมันไป ปลาปาก งมเอาได้พี่น้อง ใส่ข้อง ถือกบพี่น้อง ถือกบอบเด้อหลังนี่ มา ตัวใหญ่อยู่นะ อีกหลังจ้า ปลดออก อย่างน้อยก็ได้พอแจ่วบ่ได้หลายกะได้ปลาสองโต
ปิ้งปลา
ล้างมันก่อนระวังมันหลุดไป
รุดจะหักคาง มันอยู่คักนี่แหละ กดเนี่ยว่ะ
มันก็เลิกบ่
ทำตายอยู่เลย
นี่ใส่ของ ใส่คำเดือนแทน
ไปตรงงามเนาะตรงที่
ไอ้หนวดแล้วบ่ได้จักโตเลยไอ้หนวด ใส่นู่นโพดไปจ้ากันหน่อยมันแห้งโพดแท้น่ะ
ก็ใส่ขี้เกียจ
พี่น้องจัมโบ้ว่าเพาะกบเถา ใช่ โอ้ ตัวใหญ่แห้งเลย กบเถาพี่น้องกบเถา กบเถา FF นี่ เอาขึ้นมาบ่
บ่
เอาขึ้นมาว่าสแลมึงดูสแลมือ สู้ผลงานเพิ่นก่อนนะ กบเถา FF ชาลังกุมบ่
โกปี
กบ <laughs> เอาขึ้นมาก่อน ป้าเอาล้างก่อน ระวังรุดปะ อุ้ย จับ ปิดหลังดูปลดแล้วปิดหลังมันออกปิดหลังให้ FC เบิ่ง ระวังไปได้ กินเลิกปันโทไว้จังน่ะ
สันรุดเลย
กินเลิกๆนะ กินเลิกแล้วปลดหยากเด้อพี่น้องเบ็ดเขาเลิก
แล้ว
ปินเอาหลังมันลงด้วย นะ ป้า กบเถาเด้อนี่
มานอยู่พี่น้อง
มันอยู่เด้อโอ้กบเถาตัวเดียว พอแจวเลย ใส่ขี้กันเดือนคืนคือเก่าเนาะ ล้างมานล้างบ่มานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ได้ทุกล้างเนาะ แต่ว่าที่เฮาได้มาก็พอแจวแล้ว ปลาก็สองตัวแล้ว ใส่คืน ไก่สิฮอดเที่ยงแล้วนี่เห็นไผโซลาร์เซลล์แล้ว ไอ้หนวดแล้วบ่ได้จักตัวเลย
ติดตัวนี้เนาะเนาะ
เออแล้วหาแทงปลาถ้าเบิ่งหอบซองสิได้บ่แล้วไปยัง ใส่นู่นโพดฮะแถวนี้คนก็ใส่บ่แหละจะสิเหยียบห้อยตีนกันพี่น้อง
แงกเลยเนาะ
เก็บผักขะแยงก่อนเด้อพี่น้อง ผู้สิได้แซ่บแม่นพ่อเฒ่าอีคิวเด้อเพิ่นเซียนพี่น้องหน้าเพิ่นเด้ทาง เก็บผักขะแยงก่อน ไปปกกบนะพี่น้องบ่ให้มันตายเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ผักขะแยงหอมหอม มากกนี้ก่อน นี่
นี่
ฮะ งูป่า ไปอีกแล้วพี่น้องมันไปแล้ว
ปลาปากตัวหนึ่งมากี่ห้อยงามกับปูครบสุดเลยนะของข่อยไอ้นวลเลย โอ้ย
ได้ทั้งหอยได้ทั้งปลาได้ทั้งกบ
ไปขึ้นนี่
ตอนนี้เราก็มาฮอดเถียงแล้วเด้อจ้ามีสมุนพร้อมนี่ตัวหนึ่ง ในเถียง พอเฒ่าอีคิวไผเฮาคือหมอบ่ล่ะ ใช่บ๊อบกบตัวในของบ่ เบิ่งสิขายเบิ่ง ของไอ้หนวดแล้วบ่ได้จักตัวตัวฮักค้ามอยู่ ขายเบิ่งอีกเทื่อของพ่อเฒ่าอีคิว โอ้ นี่พี่น้อง จุ๊บ
เอาให้แข่งอ่ะจุ๊บจับงามปูมัน
มา หอบนี้ถือว่าจุ๊บเนาะมีทั้งงามกับปูมีทั้งหอย
จับ
ของสแลกับครบคือกันเด้อ มีกบมีปลามีงามกับปูคือกัน
งามปูมาแค่ ไอ้สไลด์จงหายเลยแค่
เดี๋ยวเอางามกับปูบ่แค่ บ่ใส่โจ๊กให้เอาบ่หอยนะ เอานี่ เอางามกับปู
เอาไปจี
อันนี้หอย เอาจับเอามีงามเดียวบ่บ๊อบให้มันน่ะ โอ้ยกูระวังนะหลายงาม เท่านั้นแหละเอาแม่หอยน่ะแค่น เอาแม่ เอาไปจี
หอยเอาไปจี
เอากะจีไป มาเบิ่งของสแลได้ไหม มีครบ <laughs> ของบ๊อบว่าครบแล้วยังบ่ท้อห้าบ่
กูว่าครบแห้งนึงกูนะพี่อะ
ของเฮามีทั้งปลาทั้งกบทั้งงามกับปูทั้งหอย
ก็ใหญ่
เอางามกับปูกับหอยน่ะให้แค่น่ะบ่เอาไปจี
อีเถาตัวหนึ่งของพี่อะ
มีกบเฒ่าตัวหนึงบ่วะเบิ่งนับดูจักโต
เอามาจะปากมึงมา
กบเฮาอ่ะ
ถึกเบ็ด
ถึกเบ็ดน้ำงุ่มเอาน้ำ
ใส่ป่า
ปลาสองโต กบ กบเฒ่าเอาน้ำได้พี่น้อง มีกบ
โอ้ยสร้างกบกูตัวนั้นเด้ว่ะงู
งู
เฮ็ด
กิน อันนี้หอยกับงามกับปูเสียไปจี
จูได้ไพ่เนาะพี่ เอาไว้ไว้นี่หรอกเว้ยงาปูแค่นะ
ว่ากบแสลง 2 4 6โตพี่น้องหกโต
ปลาปิ้งก็ปลานะ
หกโตเด้อกบแสลง เห็นบ่ไอ้แค่ ของข่อยนะแฮงหลายของเจ้ามีทั้งปลาทั้งหอยงามกับปูครบ
เครื่องกระโดดนี่เนาะแต่
<laughs> ครบสูตร
ต้องเดี๋ยวพี่ ห้องบีลายอยู่ห้องบีสิบบ่พี่
ของบอบบี้เดี๋ยวกบหลายกลัวได้ของบอบบี้ สภาพพี่น้องสภาพสะแหลเมื่อยแห้งเนาะเพราะว่าไปไกล ถือว่าจุ๊บเนาะเฮามาเฮาบ่ได้ลุบเนาะพี่น้องได้กบเนาะมีแต่ไอ้นวลเด้อละบ่ได้พี่น้องแต่ถ้าเบิ่งหอบซองเนาะ บางเทื่อเพิ่นได้เนาะ ไอ้นวลเราบ่ได้จักโต เราใส่นวลโพดไปจัก เนาะพี่น้อง บ่ถือ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สแลสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนไว้พ้อกันคลิปต่อไปเนาะเที่ยวซองคัมแบทบ่เบิดสแลสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายสวัสดี